ก็สุดใจส่งทั่วไทยนะครับ รายงานตัวเป็นประจำให้กับพี่น้องเกษตรกรอยู่แล้วครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาติดตามงาน มาติดตามนาข้าวของใคร แล้วเจ้าของเขาเป็นใคร เดี๋ยวเรา ไปคุยเข้ากันครับ ครับสวัสดีครับพี่อันนี้พี่ชื่ออะไรช่วยแนะนำชื่อให้พี่น้องเกษตรกรรู้จักครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อชื่อสมบูรณ์ค่ะ
นามคุณอะไรครับ
หอยนิดค่ะ
โอ้โหครับ อันนี้คือคุณพี่สมบูรณ์หอยนิดครับ <laughs> แล้วอันนี้คุณพี่สมบูรณ์รู้จักโสมแดงใครเป็นคนแนะนำครับ
อ๋อสุพิษค่ะสวัสดีค่ะ
สุพิษครับอ๋อครับผมแล้วอันนี้
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้คุณพี่ทำนาข้าวเนี่ย มันกี่ไร่ครับตรงนี้
อ๋อตรงนี้ไร่หนึ่งค่ะ
ไร่หนึ่งแล้วตรงนี้ข้าวนี่ระยะเวลาตรงนี้มันกี่เดือนแล้วครับ
ประมาณ2 เดือนกว่าเองค่ะ
2 เดือนฝ่าเองเอาแล้วนี่พี่ฉีดโสมแดงนี่ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
อ๋อฉีดไปครั้งเดียวเองค่ะ
โอ้ยฉีดครั้งเดียวเองเหรอแล้วอันนี้มาฉีดตอนช่วงไหนครับ
ค่ะ อ๋อช่วงประมาณเดือนกว่าๆเองค่ะ
อ๋อ มารู้จักอีกตอนข้าวเดือนฝ่าแล้ว
ใช
แล้วช่วงที่ยังไม่ฉีดในข้าวเป็นยังไงครับ
่ โอ้ยเหลืองมากเลยค่ะ
มันเหลือง
เหลืองเยอะ
อ๋อก็คือเครียดแล้วมันเหลือง
<laughs> ใช่
ครับผมแล้วได้มีโอกาสเอาโสมแดงมาฉีด
ค่ะ
แล้วคุณพี่ฉีดไปนี่คุณพี่ใช้อัตรา
30ค่ะ
เขา30 ซีซี
ค่ะ30 ซีซี
ต่อน้ำ
ต่อน้ำ20 ลิตรค่ะ
อ๋อก็30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับแล้วอันนี้คุณพี่ฉีดแล้วรู้สึกว่าประทับใจยังไงบ้างครับ
เอาก็ดีค่ะดูมันเขียวขึ้นใบหนาขึ้นค่ะ
อ๋อก็คือเราทำนามานานจะรู้
ใช่
ก็คือใบเขียวขึ้น
ค่ะ
หนาขึ้น
หนาขึ้น
มันเขียวเขียวเงาเลยไหมเนี่ย
ก็เขียวมันเลยค่ะ
อ๋อเขียวมันก็อยากให้คุณพี่พาดูหน่อยครับ
ใช่ ได้เลยค่ะเชิญ
นะครับไปดูครับ กับนาเพื่อนบ้านครับตามมาครับตามมาครับ
เป็นคำถามที่ไม่มีช่องว่างเลยค่ะ
โอ้นี่ครับตรงนี้นะครับพี่
ใช่อย่างนี้เรียกว่าใบมันจะเขียวขึ้นแล้วมันจะกอมันจะใหญ่ขึ้นค่ะ
ครับผมเดี๋ยวนี้ครับพี่ที่ตรงนี้หน่อยครับ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยข้าวคือใบนี่นะของเก่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ที่มันเหลืองๆเนี่ยนะ
มันออกเหลืองๆเยอะเลยค่ะ
ครับอ๋อที่เหลืองๆนี่ก็คือข้าวรุ่นเก่าแต่ที่นี่พอฉีดแล้วใบมันจะเป็นอย่างเงี้ย
พอฉีดแล้วใบมันจะเขียวขึ้นเยอะใบมันจะหนาขึ้นเยอะ
อ๋อนี่ครับ นะครับตากล้องตามแบบนี้ครับนี่อันนี้คือของเก่าครับนี่ ที่เหลืองอย่างนี้นะครับนี่ของเก่าแต่อันนี้คือมันแตกขึ้นมาใหม่ครับ แล้วใบจะใหญ่มากครับเนี่ยครับใบจะหนาใบใหญ่ใบแข็งนี่คืองามใบตั้งครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ งามใบตั้งแหลมเปรี้ยวครับถ้าปกติทั่วไป งามใบปกมันจะเป็นแบบนี้ครับใบจะงออย่างเงี้ยครับทีนี้ก็คือ หนอนกอเนี่ยครับมันจะเป็นเชื้อราแล้วหนอนจะวางไข่ครับผมนี่ครับแต่อันนี้มันอย่างนี้ครับใบแดดจะส่ง แดดส่งแล้วจะไม่เกิดเชื้อราหนอนจะไม่วางไข่ครับชัดเจนนะครับ ครับผมให้คุณพี่ลองไปดูความแตกต่างครับ
เดี๋ยวสาวแป๊บ สาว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 
ให้ไปไม่ไปเว้ย
ไปไม่ได้เดี๋ยวล่วงไว้สาว
ให้ไปไม่ไปลูก คือไม่เข้ากล้อง ก้านยาวๆก็ได้อยู่
โอ้ชัดเจนครับนี่ก็คือ เนี่ยครับดูนี่คือนาข้าวของคุณพี่ไอ้คุณพี่
สมบูรณ์ค่ะ
อันนี้คุณพี่สมบูรณ์ครับสังเกตไหมครับดูใบ อันนี้จะใบเขียวใบตั้งครับผมจากที่เหลืองแล้วข้าวไม่ได้เป็นหย่อมหย่อมครับ แต่ตอนนี้คือข้าวเขียวเสมอแล้วครับแล้วใบตั้งแล้วมาดูว่า นี่คือนาเพื่อนบ้าน ที่ตอนยังนานี้ของคุณพี่สมบูรณ์ ยังไม่ใช้โสมแดง อันนี้เขียวฝ่าครับ แล้วอันนี้มีเปอร์เซ็นต์สวยกว่าแต่ตอนนี้ อันนี้คุณพี่สมบูรณ์ฉีดไปกี่วันละ
ไป ได้ไปอาทิตย์กว่าแล้วค่ะ
อาทิตย์กว่า
ค่ะ
ก็อาทิตย์กว่าประมาณ10 วัน
ได้นะประมาณ10 วัน
ก็ประมาณ10 วันครับ อาทิตย์ละ10 กว่าวันคุณพี่เด่นนะทุกท่านดูครับนี่คือความแตกต่าง อันนี้เขาจะออกเขียว แต่มันเขียวเหลืองครับอันนี้จะเขียวดำครับ พืชถ้าสมบูรณ์ 100% ใบก็จะเขียวเงาครับ ชัดเจนนะครับ ครับผมก็อยากจะให้คุณพี่ สมบูรณ์ ฝากความมั่นใจกับพี่น้อง เกษตรกรว่าใช้โสมแดงแล้วมันดีอย่างไรช่วยยังไงครับ
ก็ดีค่ะใช้โสมแดงและกอมันใหญ่ขึ้นใบมันเขียวขึ้นค่ะ ก็น่าจะได้ผลผลิตดีอะค่ะ
ครับผม
ก็อยากให้ติดตามลองดูค่ะ
ครับผม นี่อันนี้ใช้คู่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช้คู่นี้ค่ะ
ครับผมครับอันนี้ก็คือจากคำยืนยันของคุณพี่สมบูรณ์ ที่ใช้กับนาข้าวครับครั้งแรกเลยครับคุณพี่สมบูรณ์บอกว่ามันเขียวเงาหนา
ใบมันเขียวเงาหนาดีค่ะ
ครับผมแล้วอันนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ค่ะ
ชัดเจนนะครับแล้วตอนนี้คุณพี่สมบูรณ์ก็เป็นสมาชิกแล้ว
ค่ะ
ครับก็เป็นสมาชิกเรียบร้อยครับต่อไปก็จะทำธุรกิจกับเราด้วย เพราะตัวนี้ <coughs> สามารถทำเป็นธุรกิจได้ครับครับผมก็ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
ข้อมูลดีๆจากคุณพี่สมบูรณ์ และต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์ค ที่ผลิตโสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจูกรินทรีย์ 100% มาช่วยเกษตรกรลดต้นทุนตัวจริงครับใครรู้จักเรา
ใครรู้จักเรา
คนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดี
โสมแดง
โสมแดง
รู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้จนโอ้
ไม่รู้จน
เย่เยี่ยม